สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง First Kill เมื่อพนักงานสุดธรรมดาคนหนึ่งกำลังจะสอนลูกชายของเขาเพื่อให้ฝึกยิงปืน แต่พวกเขาก็ต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ปล้นธนาคารครั้งใหญ่ แถมเหตุการณ์ในครั้งนี้ตำรวจก็ยังมีส่วนมาเกี่ยวข้อง เขาจึงจำใจต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นนักฆ่าเพื่อปกป้องครอบครัวของเขา เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่พนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่าวิว ในขณะที่วิวกำลังทำงานของเขาอยู่นั้น ภรรยาของวิวที่มีชื่อว่ารอร่าก็ได้โทรเข้ามาหาเขา รอร่าได้บอกว่าแดนนี่ลูกชายของเราโดนแกล้งอีกแล้ว เธอจึงได้ขอให้วิวไปรับลูกชายกลับมาจากโรงเรียนก่อน เพราะตอนนี้เธอกำลังผ่าตัดเพราะเธอเป็นหมอ วิวจึงได้ตกลงกับภรรยาว่าเดี๋ยวเขาจะไปรับแดนนี่เอง พร้อมกับบอกพนักงานที่ทำงานทุกคนว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่สักอาทิตย์หนึ่งให้ทุกคนจัดการเรื่องของบริษัทด้วย เพราะตอนนี้วิวกำลังคิดว่าลูกชายของเขานั้นอ่อนแอเกินไปและชอบจะโดนแกล้งบ่อยๆ เขาจึงจะพาลูกชายไปที่บ้านของป้าดอตตี้ที่ต่างเมือง เพื่อฝึกให้ลูกชายของเขาไปล่าสัตว์และเขาจะฝึกให้กับแดนนี่เอง เมื่อพวกเขาเตรียมของเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปที่บ้านของป้าดอตตี้ทันที โดยระหว่างทางพวกเขาก็ได้แวะซื้อของ แต่ในตอนที่วิวกำลังจะออกไปจากที่ซื้อของนั้นวิวก็เกือบถอยรถชนเข้ากับตำรวจคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจจึงได้ลงมาและขอดูใบขับขี่ของวิว และตำรวจคนนี้ก็มีชื่อว่าโฮเวล ซึ่งโฮเวลนั้นเป็นเพื่อนพ่อของวิว พวกเขาจึงได้รู้จักกัน วิวจึงได้แนะนำตัวภรรยาและลูกของเขาให้กับโฮเวลรู้จัก จากนั้นจึงได้ขอตัวไปที่บ้านของป้าดอตตี้ก่อน แต่โฮเวลก็ได้เตือนวิวไปว่าให้ระวังตัวไว้นะ ช่วงนี้เพิ่งจะมีเหตุการณ์ปล้นธนาคารเกิดขึ้น วิวจึงได้ตกลง จากนั้นพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้เดินทางไปที่บ้านของป้าดอตตี้ และเมื่อถึงบ้านของป้าดอตตี้ เธอก็ได้รอทั้ง 3 คนอยู่แล้ว เธอได้เข้าไปกอดหลานรักอย่างแดนนี่อย่างมีความสุข และพาทั้ง 3 คนเข้าไปภายในบ้านก่อน จากนั้นวิวจึงได้ชวนแดนนี่ออกมาซ้อมยิงปืน โดยวิวจึงได้สอนลูกชายของเขาว่าสิ่งเดียวที่ควรนึกถึงตอนจับปืนก็คือความปลอดภัย ห้ามทำอะไรให้เกิดอันตรายเด็ดขาด ซึ่งแดนนี่ก็ยอมตกลง จากนั้นวิวจึงได้สอนปืนให้กับแดนนี่วิธียิงวิธีใช้ปืนต่างๆ จนแดนนี่สามารถยิงโดนกระป๋องได้ และจากนั้นรอร่าจึงได้เรียกทั้งสองคนมาทานข้าวก่อน เพราะทั้งสองคนกำลังจะออกไปล่าสัตว์ภายในป่า โดยการออกไปล่าสัตว์ของสองพ่อลูกนี้รอร่าก็เป็นห่วงทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แต่วิวก็พยายามบอกกับภรรยาว่าไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก เพราะเขาจะดูแลแดนนี่เอง จากนั้นทั้งสองคนจึงได้เตรียมอุปกรณ์และก็ได้ขับรถเข้าไปภายในเขตล่าสัตว์ บรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศที่ฝนตก แต่พวกเขาก็ยังออกตามล่ากวาง ซึ่งเป็นเป้าหมายของพวกเขาต่อไป แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็ไม่เจอกวางสักตัวเลย พวกเขาจึงได้ตัดสินใจนั่งพักอยู่ที่บ้านร้างกลางป่าแห่งหนึ่ง แต่ทันใดนั้นแดนนี่เขาก็ได้มองเข้าไปภายในป่า และเขาก็ได้เจอกวางตัวหนึ่ง เขาตกใจและรีบบอกพ่อของเขาทันที วิวจึงได้บอกให้ลูกชายเงียบเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพวกเราน่ะจะค่อยๆเล็งปืนและยิงมัน แดนนี่ค่อยๆยิงและเขาก็กำลังจะลั่นไกแต่ทันใดนั้นกวางมันก็ได้ตกใจวิ่งหนีอะไรบางอย่าง พวกเขาทั้งสองคนก็เซ็งเป็นอย่างมากที่พวกเขานั้นพลาดเป้าหมายของพวกเขาไป แต่แล้วอยู่ๆกลับมีชายสองคนเดินมาโดยชายคนหนึ่งนั้นไม่มีปืนแต่อีกคนหนึ่งเอาปืนชี้เข้าอีกคนและชายที่มีปืนก็ได้พูดว่าเงินที่พวกเราปล้นมาน่ะแกเอาไว้ที่ไหนและแท้ที่จริงแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็คือโจรที่ปล้นธนาคารที่โฮเวลบอกก่อนหน้านี้หลังจากการปล้นชายที่โดนปืนชี้อยู่เขาก็ได้เอาเงินไปซ่อนอีกที่หนึ่งเพราะเขานั้นให้เหตุผลว่าสถานที่นัดรับเงินนั้นมันผิดปกติแต่คนที่มีปืนก็ได้ขู่ว่ารีบบอกสถานที่ซ่อนเงินมาซะเพราะเขาจะไปเอาเงินถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะยิงแต่ชายคนที่ไม่มีปืนกลับโยนกุญแจบางอย่างทิ้งไปและก็ได้บอกว่าถ้าฉันไม่ได้นายก็ต้องไม่ได้ทำให้คนที่มีปืนมันได้ลั่นไกลทันทีกระสุนได้เข้าบริเวณหน้าอกของชายอีกคนหนึ่งและเขาก็ได้ล้มลงทันใดนั้นแดนนี่หลังจากที่เขาเห็นคนยิงกันต่อหน้าต่อตาเขาก็ได้ตกใจและร้องออกมาวิวจึงได้รีบปิดปากแดนนี่เอาไว้แต่มันก็ไม่ทันแล้วโจรคนนี้ได้ยินเสียงแดนนี่และก็ได้ตะโกนไปว่านั่นใครออกมาซะแดนนี่ที่ตกใจเขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาทันทีซึ่งโจรมันก็ได้เล็งปืนมาทางแดนนี่และกำลังจะยิงวิวที่เห็นดังนั้นจึงได้เอา sniper ออกมาและทำการยิงไปที่โจรจนมันได้ล้มลงและเสียชีวิตโดยเหตุการณ์ทั้งหมดแดนนี่เขาก็ได้เห็นว่าพ่อของเขานั้นเพิ่งจะฆ่าคนไปซึ่งวิวจึงได้ค่อยๆเดินเข้าไปหาโจรที่เขายิงตายไปและก็พบว่ามันได้เสียชีวิตลงไปแล้วแถมที่เอวของชายคนนี้ก็ยังมีตราตำรวจแปลว่าชายคนนี้นั้นเป็นตำรวจวิวนั้นรู้ได้ทันทีว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆแต่ชายอีกคนหนึ่งที่โดนยิงก่อนหน้านี้เขานั้นยังไม่ตายวิวจึงได้ช่วยเขาและพากลับไปที่บ้านของป้าดอตตี้วิวได้ให้รอร่าพากระสุนออกมาจากตัวเขาและรักษาเขาซึ่งรอร่าก็ได้ทำจนมันสำเร็จจากนั้นวิวจึงได้เล่าทุกอย่างให้กับรอร่าฟังว่ามีโจรสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่และมันก็ยิงกันจากนั้นมันก็กำลังจะยิงแดนนี่เขาจึงได้ตัดสินใจยิงมันไปก่อนซึ่งเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากที่วิวฆ่าคนต่อหน้าลูกชายของเขาเองแต่สิ่งที่วิวทำมันก็คือสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายกับแดนนี่แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นโจรที่รอร่ารักษาแผลให้มันก็ได้ฟื้นขึ้นมาและมันก็ได้จับแดนนี่เป็นตัวประกันวิวได้ถือปืนมาและได้ขู่มันว่าให้ปล่อยแดนนี่ซะแต่มันก็บอกว่าปล่อยไม่ได้เพราะแดนนี่เป็นคนที่รู้ว่ามันทิ้งกุญแจไว้ที่ไหนซึ่งวิวก็ได้บอกว่าเขาก็รู้เหมือนกันให้ปล่อยแดนนี่แล้วเขาจะพาไปเอากุญแจแต่โจรนั้นก็ไม่ยอมและบอกว่าเอาแดนนี่ไปด้วยพวกเขาทั้ง3คนจึงจำเป็นต้องขึ้นรถไปด้วยกันและเมื่อใกล้ถึงที่เกิดเหตุแล้วพวกเขาก็ต้องจอดรถเพราะมันต้องเดินเข้าไปแต่วิวก็ได้บอกให้แดนนี่นะรอบนรถก่อนซึ่งโจรก็ยอมให้แดนนี่รออยู่บนรถจากนั้นวิวจึงได้เดินนำเข้าไปโดยมีเจ้าโจรถือปืนเดินตามหลังแต่แล้วอยู่ๆกลับมีตำรวจที่ซุ่มอยู่แถวนั้นโผล่ขึ้นมาและยิงปืนมาทางวิวส่วนเจ้าโจรเมื่อเห็นดังนั้นมันจึงได้ยิงปืนใส่ตำรวจทันทีแต่ก็ไม่โดนและมันจึงได้ก้มเข้ามาบอกวิวว่าให้วิวไปหากุญแจและเอากุญแจมาให้เขาตามที่นัดหมายจากนั้นมันก็บอกที่นัดและมันก็ได้วิ่งหนีไปขึ้นรถและก็ได้ขับรถหนีไปโดยที่แดนนี่ก็ยังอยู่ในรถส่วนวิวที่วิ่งตามมาเขาก็วิ่งตามไม่ทันพอรถออกไปแล้วแถมตำรวจก็ยังเข้าใจว่าวิวก็คือหนึ่งในโจรและวิ่งตามไล่ล่าวิววิวจึงได้หนีมาจากนั้นวิวจึงได้เห็นรถที่อยู่ตรงหน้าของเขาเขาจึงได้ขับรถออกไปทันทีเพื่อตามเจ้าโจรไปและช่วยแดนนี่ แต่ตำรวจก็ได้ขับรถตามมาเช่นกัน เขาได้ยิงปืนมาใส่วิวจนวิวนั้นได้เสียหลักและวิวก็ได้ตกรถ ตำรวจคนนี้เขามีชื่อว่าชาลี ซึ่งวิวก็พยายามอธิบายกับชาลีว่าเขาไม่ใช่หนึ่งในโจร แต่ที่เขาต้องไล่ตามไปแบบนี้เพราะลูกชายเขาอยู่ในรถ ซึ่งชาลีจึงได้ถามว่ามีตำรวจอีกคนหนึ่งอยู่กับเจ้าโจรคนนั้นเห็นเขาไหม แต่วิวก็บอกว่าตำรวจคนนั้นได้ตายไปแล้ว และวิวจึงได้พาชาลีไปที่ที่เกิดเหตุ จากนั้นชาลีจึงได้ประสานให้ตำรวจทุกคนมาที่ที่เกิดเหตุรวมถึงโฮเวลด้วย ส่วนในฝั่งของวิวเขาก็ได้นั่งประคบน้ำแข็งอยู่ และรอร่าก็ได้วิ่งเข้ามากอดวิว วิวจึงได้ถามรอร่าไปว่าบอกอะไรกับตำรวจไปบ้างไหม ซึ่งรอร่าก็ยังไม่ได้บอกอะไร นั่นแหละมันดีแล้ว เพราะตอนนี้พวกเขาบอกอะไรกับตำรวจไม่ได้ทั้งนั้น พวกเขาจะให้ตำรวจรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าพวกเขาเอาโจรไปรักษาตัวที่บ้าน ไม่อย่างนั้นตำรวจอาจจะสาวราวเรื่องมาถึงตอนที่เขายิงตำรวจได้ จากนั้นไม่นานโฮเวลก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุ และเขาก็ได้เข้ามาคุยกับวิวว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งวิวก็ได้โกหกไปว่าเขาและแดนนี่เข้าไปล่าสัตว์ในป่า จากนั้นโจรปล้นธนาคารมันก็ได้วิ่งมาแย่งปืนไปจากพวกเขา และพวกมันก็ยิงพร้อมกัน2คนทำให้ทั้งสองคนนั้นโดนยิง ส่วนอีกคนก็เสียชีวิต แต่โฮเวลก็ได้บอกกับวิวไปว่าชายคนนั้นเขามีชื่อว่า KY เขาเป็นโจรที่ปล้นธนาคารกับตำรวจอีกคนหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกคุณสองคนก็พักผ่อนได้ แต่จากคำให้การของวิวทำให้โฮเวลก็ไม่ค่อยเชื่อวิวสักเท่าไหร่นัก เขาจึงได้เดินเข้ามาบอกกับชาลีว่าจับตาดูวิวเอาไว้ ส่วนวิวเขาก็ต้องอาศัยโอกาสนี้ตอนที่ตำรวจยังไม่รู้เรื่องอะไรไปหากุญแจและรีบเอาไปคืนเจ้า KY ให้ได้ ส่วน KY หลังจากที่เขาหนีมาเขาก็ได้กลับมาที่บ้านของแฟนสาวของเขา และก็พาแดนนี่เข้ามาที่นี่ด้วย พร้อมกับบอกแฟนสาวว่าเด็กคนนี้เป็นตัวแปรสำคัญที่เราจะได้กุญแจและเราจะได้เงินที่ปล้นมา ในฝั่งของแดนนี่เขาก็ได้เดินสำรวจบ้านไปเรื่อยๆ และเขาก็ได้เจอข่าวการปล้นธนาคารพร้อมกับมีหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังนอนอยู่ที่เตียง ซึ่งดูท่าทางเธอนั้นกำลังป่วยหนัก จากนั้นแดนนี่จึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อหาทางหนี ซึ่งหน้าต่างของห้องน้ำมันก็ไม่สามารถเปิดได้ ในฝั่งของ KY ก็เห็นว่าแดนนี่เข้าห้องน้ำนานเหลือเกิน จึงได้เข้ามาเคาะประตู ซึ่งแดนนี่ที่หนีไม่ได้แล้วเขาจึงได้เปิดประตูออกมา KY จึงได้พาแดนนี่ไปนั่งเล่นเกมเพื่อคลายความเครียด แดนนี่เขาก็ได้นั่งเล่นเกมอย่างสนุกสนานและเขาก็หายเครียดแล้ว จึงได้ถาม KY ไปว่าหญิงชราที่นอนอยู่ตรงนั้น เธอป่วยเป็นอะไร ซึ่ง KY ก็ได้บอกว่าเธอป่วยหลายโรคมีทั้งเบาหวานและเนื้องอกที่ช่องท้อง แล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจปล้นธนาคารแดนนี่ได้ถามไป KY ก็บอกเหตุผลทางด้านเงิน ถ้าได้เงินมาเขาสามารถรักษาแม่ของแฟนสาวของเขาได้ แถมยังสามารถเหลือเงินไว้ขอเธอแต่งงานได้อีกด้วย นี่คือเหตุผลหลักๆที่เขาตัดสินใจที่จะปล้นครั้งนี้ แต่สิ่งที่มันผิดพลาดก็คือ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าการปล้นครั้งนี้เขาถูกทำให้เป็นแพะรับบาป และตอนนี้ถ้าเขานั้นรู้ตัวมันก็ได้สายเกินไปแล้ว จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของโฮเวล เขาได้สืบหาประวัติของ KY และเขาก็พบเอกสารเป็นเนื้องอกที่บ้านของ KY เขาจึงได้หาว่า KY มีประวัติการรักษาเนื้องอกไหม หรือคนใกล้ตัวของ KY นั้นมีประวัติการรักษาเนื้องอกไหม และก็พบว่าแม่ของแฟนสาวของ KY นั้นมี โฮเวลจึงตั้งใจจะไปที่บ้านแฟนสาวของ KY และในฝั่งของวิลตอนนี้เขาจึงได้เข้ามาจูบลาลอร่าเพื่อจะไปหากุญแจที่ในป่าพอมาถึงจุดที่ KY โยนกุญแจทิ้งเขาก็เจอกุญแจได้อย่างง่ายดายแต่แล้วชาลีกลับเข้ามาข้างหลังของวิลและเอาปืนชี้วิลและบอกให้ส่งกุญแจมาซะวิลจึงได้อาศัยจังหวะที่ชาลีกำลังตั้งใจจ้องเขาอยู่ฉายไฟฉายใส่หน้าของชาลีและก็ได้เข้าต่อสู้กันจนวิลได้พลาดท่าโดนชาลีขึ้นมาบีบคอแต่วิลก็ได้หยิบก้อนหินใกล้ๆมือของเขาฟาดเข้าไปที่หน้าของชาลีและได้ขโมยกุญแจมือของชาลีมาและเอาคล้องมือของชาลีไว้กับต้นไม้ทำให้ชาลีไม่สามารถตามวิลไปได้และวิลจึงได้เอากุญแจและวิ่งหนีไปขึ้นรถทันทีจากนั้นวิลจึงได้ไปจุดนัดพบที่ KY นั้นบอกไว้นั่นก็คือบ้านแฟนสาวของ KY แต่พอเข้าไปวิลกลับไม่เจอใครเลยเจอเพียงหญิงชราคนหนึ่งที่นอนอยู่ภายในบ้านซึ่งทันใดนั้นวิลก็ได้เจอกับโฮเวลที่เข้ามาในบ้านนี้เช่นกันโฮเวลจึงได้บอกให้วิลน่ะวางอาวุธลงซะพร้อมก็ถามว่าวิลน่ะมาที่นี่ได้ยังไงแล้วมาทำไมวิลจึงได้โกหกไปว่าเขาน่ะมาหาลูกเขาและที่มาที่นี่ถูกเพราะถามทางคนในระหว่างที่พวกเขาคุยกันหญิงชราก็ได้บ่นพึมพำขึ้นมาว่าเขาหิวน้ำโฮเวลจึงได้เข้าไปหยิบน้ำมาให้หญิงชรากินแต่เธอก็ได้กวักมือเรียกวิลให้เข้ามาใกล้ๆพร้อมกับมอบแผนที่ให้กับวิลเพื่อเป็นการบอกให้วิลไปเอาเงินมาและเอาเงินไปให้ KY ที่นี่เมื่อวิลได้แผนที่แล้วเขาจึงรีบหนีออกไปจากบ้านนี้ทันทีซึ่งฝ่ายโฮเวลที่เขานั้นเอาน้ำมาเขาเข้ามาก็ไม่เห็นวิลแล้วเขาจึงรีบวิ่งตามวิลไปโดยตอนนี้วิลนั้นมาถึงตู้เซฟตามแผนที่ที่บอกมาและเขาก็เข้าไปเอาเงินที่ตู้เซฟแต่แล้วเมื่อเขาหันหลังกลับมาเขาก็เจอกับโฮเวลที่เข้าใจแล้วว่าตอนนี้วิลนั้นต้องเป็นฝ่ายของ KY แน่ๆแต่วิลก็พยายามอธิบายกับโฮเวลไปว่าที่เขาต้องทำทุกอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่า KY นั้นจับตัวลูกชายของเขาไปเขาจำเป็นต้องเอาเงินไปให้ KY ที่จุดนัดหมายไม่อย่างนั้นแดนนี่ต้องเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเขาขอร้องเถอะปล่อยเขาไปโฮเวลที่เห็นใจวิลเขาจึงยอมให้วิลไปจุดนัดพบของ KY แต่มีข้อแม้ว่าเขาจะไปด้วยโดยการไปมันจะไม่ใช่วันนี้พวกเขาต้องกลับไปพักผ่อนก่อนและจะเดินทางพรุ่งนี้ไปพร้อมกันวิลที่ไม่มีทางเลือกเพราะเขาโดนโฮเวลจับได้แล้วเขาจึงได้ยอมตอบตกลงและกลับไปพร้อมกับโฮเวลส่วนในฝั่งของชาลีที่เขาโดนวิลจับมัดเอาไว้กับต้นไม้เขาก็พยายามเอามือออกมาจากกุญแจมือและเขาก็ได้ทำได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ได้บุกเข้าไปที่บ้านของป้าดอตตี้พร้อมก็แอบเข้าไปภายในห้องนอนของรอร่าจากนั้นก็ได้ทำการลักพาตัวรอร่าซึ่งเป็นภรรยาของวิลไปโดยที่วิลยังไม่รู้เลยว่าภรรยาของตัวเองนั้นโดนจับไปแล้วส่วนในด้านของ KY ภรรยาของ KY และแดนนี่พวกเขาก็ได้เข้ามาใจกลางป่าและก็ได้เข้าไปที่หลุมหลบภัยที่พวกเขาทำไว้ก่อนหน้านี้เมื่อลงมาในหลุมหลบภัยแล้วแดนนี่ก็ได้บ่นว่าเขานั้นอยากกลับไปหาพ่อและแม่แต่ KY ก็ได้ให้สัญญากับเด็กน้อยว่าเขาจะได้กลับไปหาพ่อแม่แน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้และทั้ง3คนก็ได้เข้านอนที่หลุมหลบภัยจนเช้าวันรุ่งขึ้นคนที่ตื่นคนแรกนั้นเป็นแดนนี่แดนนี่เขาได้มองไปรอบๆและเขาก็ได้เห็นปืนทันใดนั้นคนที่ตื่นขึ้นมาอีกคนก็คือ KY ที่เห็นว่าแดนนี่กำลังมองปืนเขาจึงได้พูดกับแดนนี่ว่าเขาดีใจนะที่แดนนี่น่ะแค่มองมันและไม่ได้มาหยิบมันไม่อย่างนั้นเขาคงต้องฆ่าแดนนี่แดนนี่จึงได้สวนกลับไปว่าคุณควรดีใจอีกอย่างหนึ่งที่ผมนั้นไม่หนีไป จากนั้น KY จึงได้บอกให้แฟนสาวของเขาไปหาฟืนมาเดี๋ยวจะทำอาหารให้กิน และตัดภาพมาที่ฝั่งของบ้านป้าดอตตี้ ป้าดอตตี้ได้ตื่นขึ้นมา และกำลังจะไปเรียกลอร่ามากินข้าว แต่แล้วเธอกลับไม่อยู่ห้อง นี่มันไม่ปกติเลย ป้ารอร่าจึงได้โทรหาตำรวจคนหนึ่งที่เธอนั้นรู้จัก ซึ่งตำรวจคนนี้มีชื่อว่าทอม ซึ่งป้าดอตตี้จึงได้บอกว่าตอนนี้รอร่านั้นหายตัวไป และเธอสงสัยว่ารอร่านั้นจะโดนจับตัวไป พร้อมก็บอกทอมว่าถ้ารอร่าโดนจับตัวไป เธอต้องอยู่ที่ไหน ทอมจึงมารับที่อยู่กับป้าดอตตี้ที่คาดกันว่ารอร่านั้นจะอยู่ จากนั้นก็รีบออกไปตามหารอร่าให้ป้าดอตตี้ และในด้านของวิลและโฮเวล พวกเขาเมื่อตื่นขึ้นก็ได้เดินทางไปที่หลุมหลบภัยตามแผนที่ที่บอกไว้ เมื่อมาถึงโฮเวลก็ได้ให้วิลเข้าไปในหลุมหลบภัยคนเดียว จากนั้นก็เอาเงินเข้าไปด้วย เพื่อให้ไปช่วยตัวลูกชายของเขา โดยที่โฮเวลนั้นรออยู่ด้านนอก แต่กลับมีคนเข้ามาช่วยโฮเวลอีกคนหนึ่งนั่นก็คือชาลีที่เขาจับตัวรอร่ามาเป็นตัวประกันโดยเช่นกัน ส่วนด้านในหลุมหลบภัยตอนนี้ ทันทีที่วิวเข้ามาในหลุมหลบภัย เขาก็เอาเงินให้กับ KY และพร้อมกับเข้าไปสวมกอดลูกชายของเขาทันที วิวได้รีบสำรวจร่างกายของลูกชายของเขาและถามว่าโดนทำร้ายร่างกายอะไรไหม ซึ่งแดนนี่ก็ได้บอกวิวไปว่าเขาไม่โดนทำร้ายอะไรเลย แถม KY น่ะก็ยังไม่ใช่โจรตัวจริงอีกด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงปืนจากด้านนอกทำให้ KY ได้ถามกับวิวไปว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นนายพาใครมาอีก วิวจึงได้บอกว่าโฮเวลมาด้วย เพราะเขานั้นโดนจับได้ก่อนหน้านี้ KY จึงได้บอกว่าวิวน่ะทำอะไรลงไปรู้ตัวไหม แท้ที่จริงแล้วโคเวลนี่แหละก็คือเบื้องหลังทุกอย่างของการปล้น เขาเป็นคนวางแผนทุกอย่างและตั้งใจจะใส่ร้ายให้กับ KY โดย KY เป็นคนที่มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆแค่นั้น ส่วนคนที่ลงมือการปล้นจริงๆ ก็คือพวกตำรวจ จากนั้นโฮเวลที่อยู่ด้านนอกจึงได้ตะโกนบอกกับ KY ไปว่า KY นายออกมาได้แล้ว เพราะตอนนี้แฟนของนายนั้นตายไปแล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นก่อนหน้านี้โฮเวลนั้นสังหารแฟนสาวของ KY ไปเรียบร้อยแล้ว KY เขาจึงโมโหเป็นอย่างมาก เขาออกมาจากหลุมหลบภัยและเดินหน้ายิงปืนกับโฮเวล ทั้งสองคนดวลกันอยู่สักพักหนึ่ง ส่วนด้านในนั้นวิวจึงพยายามบอกให้แดนนี่นั้นตั้งสติ พวกเราจะหนีออกไปจากอีกด้านหนึ่งพร้อมกัน ทั้งสองคนจึงออกมาจากหลุมหลบภัยและรีบวิ่งหนีไปทันที ส่วนในฝั่งของโฮเวลและ KY ทั้งสองคนที่กำลังดวลปืนกันอยู่นั้น ก็เป็นฝ่าย KY ที่โดนยิงเข้าอย่างจังและเขาก็ได้ล้มลง จากนั้นโฮเวลจึงได้บอกให้ชาลีไปตามล่าตัวทั้งสองคนมาซะ ซึ่งวิลก็ได้พาแดนนี่วิ่งมาจนได้เจอกับหอคอยนายพรานที่กลางป่า วิลจึงได้บอกให้แดนนี่วิ่งเข้าไปหลบบนนั้นและให้อยู่เงียบๆ จากนั้นวิลจึงได้รีบวิ่งกลับไปที่ที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้พร้อมกับกระเป๋าเงิน ส่วนชาลีไม่นานเขาก็ได้วิ่งมาถึงหอคอยของนายพราน และเขาก็ได้ปีนขึ้นไปเพื่อตามหาตัวแดนนี่ เมื่อตอนที่เขาปีนขึ้นไปใกล้ถึงหอคอยแล้ว แดนนี่ก็ได้ใช้ไม้ที่อยู่บนนั้นทุบเข้าไปที่หน้าของชาลีอย่างจัง มันทำให้ชาลีพลัดตกลงมาจากหอคอยและเขาก็ได้สลบไป ในฝั่งของวิลตอนนี้เขาได้วิ่งกลับมาหาโฮเวล จากนั้นก็ซ่อนตัวและซุ่มที่จะยิงโฮเวล ตอนนี้โฮเวลกำลังจับตัวรอร่าเป็นตัวประกันอยู่ ซึ่งวิลจึงได้ตะโกนไปว่าทุกอย่างมันจบแล้วให้มอบตัวซะและคืนตัวภรรยาของเขามา แต่โฮเวลเขานั้นก็ไม่ยอมทำให้วิลบอกว่าเขาจะให้เวลา 5 วิและจากนั้นวิลก็เริ่มนับถอยหลัง แต่พอวิลกำลังจะนับถอยหลังจนจบ แดนนี่ลูกชายของวิลจึงได้เดินเข้ามาหาโฮเวลพร้อมกับปืน จากนั้นก็ได้บอกโฮเวลให้วางปืนลงซะ รอร่าที่เห็นลูกชายของตัวเองถือปืน เธอก็ได้ร้องไห้ขึ้นมาทันที และบอกให้แดนนี่นั้นวางปืนลงซะเพราะเธอกลัวว่าลูกของเธอนั้นจะฆ่าคน แต่ทันใดนั้นเอง KY ที่เขานั้นยังไม่ตาย เขาก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าโฮเวลทำให้โฮเวลหันไปทาง KY มันเปิดโอกาสให้วิลนั้นสามารถยิงได้ง่ายขึ้น จากนั้นวิลจึงได้ลั่นไกเข้าเป้าไปที่โฮเวลอย่างจัง และโฮเวลก็ได้ล้มลง จากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างจบลงแล้วรอร่าจึงรีบวิ่งเข้าไปกอดลูกชายของเธอ และไม่นานป้าดอตตี้และตำรวจทอมก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุ ทอมจึงได้เข้ามาดูสถานการณ์ จากนั้นก็ได้เรียกกำลังเสริมมาพร้อมกับจับตัวชาลีเอาไว้ จากนั้นทอมจึงได้จัดการแถลงข่าว เขาสามารถนำเงินกลับมาคืนธนาคารได้ พร้อมกับหาตัวการการปล้นธนาคารนั่นก็คือโฮเวลและชาลี กลายเป็นเขาได้ผลงานอย่างยิ่งใหญ่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนในฝั่งของครอบครัวของวิลหลังจากที่จบเหตุการณ์ทุกอย่างนี้แล้ว การพักร้อนของพวกเขาก็จบลง ทุกคนจึงได้กอดลาป้าดอตตี้ จากนั้นก็เดินทางกลับไปทำงานของพวกเขาในเมืองอย่างปกติ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง First Kill โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ 5 คะแนน ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 15%คนดูให้ไปที่ 26%ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ